สำหรับสวนสนประดิพัทธ์นะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวและพักผ่อนอีกหนึ่งแห่ง ซึ่งตั้งอยู่ในส่วนของกองทัพบก ห่างจากตัวอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ประมาณ 7 กิโลเมตร พื้นที่ด้านหน้าติดถนนเพชรเกษม ส่วนด้านหลังติดริมชายหาด ซึ่งมีความสวยงามและใสสะอาด ซึ่งบรรยากาศของที่นี่นะครับ ค่อนข้างเงียบสงบ ร่มรื่นไปด้วยทิวสนประดิพัทธ์ตลอดแนวหาด และยังคงความเป็นธรรมชาติไว้เป็นอย่างดี ตอนนี้ผมจะพาทุกคนนะครับไปชมบริเวณของร้านค้าสวัสดิการนะครับ ที่อยู่ภายในของหาดสวนสนประดิพัทธ์นะ ร้านค้านะครับก็จะมี เสื้อผ้านะครับของใช้ต่างๆนะครับ ที่เหมาะกับการจะเล่นน้ำชายหาดนะครับ หากใครเนี่ยไม่ได้เตรียมเสื้อผ้ามานะกางเกงอะไรเงี้ยก็สามารถมาซื้อที่นี่ได้ รวมถึงเสื่อที่นั่งหมวกแว่นตากันแดดซื้อที่นี่ได้เลยนะครับ ก็จะอยู่บริเวณจากปากทางที่เราเดินมาจาก รถไฟอะครับ แล้วก็ถัดเข้ามานะครับ ก็จะเป็น ร้านอาหารร้านค้านะครับต่างๆนะ ก็จะเป็นจุดบริการที่ให้ เราสามารถมาซื้อของกินต่างๆได้นะครับ ที่จะไปกินที่ชายหาดนะ ก็จะเป็นเหมือนโรงอาหารนะ ก็จะมีร้านค้าต่างๆเนาะ เต็มไปหมดเลยนะครับ เดี๋ยวพาดู กันทีละร้านนะ อันนี้ก็จะเป็นร้านหม่าล่านะฮะ นี่ นะครับ ก็ มีสถานียำ จะมียำหลากหลายเลยนะครับ นี่นะครับ มี
ยำปูม้ายำหอยนางรมค่ะ ดูก่อนได้เลย
หมูปิ้งต่างๆนะฮะ
ลูกละ50ไอ้นี่
นี่ก็จะเป็นของปิ้งของทอดนะฮะทางนี้
50 110
อันนี้ร้านลูกชิ้นทอดนะครับ โอ้น่ากินทั้งนั้นเลยนะครับทุกคน นี่ก็จะเป็นร้านน้ำนะครับ ร้านน้ำเครื่องดื่มต่างๆนะ นี่ สามารถสั่งกันได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นร้านส้มตำนะ น่าจะส้มตำ ครับ เมนูส้มตำนะฮะ ส้มตำไก่ทอดนะฮะ อันนี้อาหารตามสั่งนะฮะ อันนี้ก็มีส้มตำเหมือนกันนะครับ ส้มตำหมูย่างต่างๆนะ แล้วก็มี ของทอดด้วยนะ นักเก็ตนะครับผม นี่ก็เป็นร้านน้ำนะครับ อันนี้เป็นร้านผลไม้สดนะ ผลไม้ดอง แล้วก็ขนมต่างๆนะ นี่ก็เป็นร้านยำนะร้านยำร้านส้มตำต่างๆนะคือถ้าเราซื้อของจากที่นี่นะครับที่เราจะไปกินที่ชายหาดเนี่ยเขาก็จะมี อุปกรณ์นะช้อน จานต่างๆนะครับไปให้เรารับประทานไปใส่ของรับประทานได้นะนี่ก็เป็นร้านตามสั่งนะฮะ ร้านน้ำนะครับ นี่ก็เป็นลูกชิ้นด้วยนะ อันนี้มี น้ำปั่นเมนูต่างๆนะแล้วก็มีไอติมอยู่ข้างนอกนะครับ โอเคอันนี้ก็เป็นบรรยากาศของ โรงอาหารนะหรือร้านอาหารต่างๆที่อยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมก็พาทุกคนไปดูมาเกือบทุกร้านแล้วนะทุกคนก็สามารถที่จะมาซื้อตรงนี้ไปกินที่หาดหรือจะนั่งกินที่นี่ก็ได้ เดี๋ยวพาห้องน้ำผมจะพาทุกคนไปรีวิวอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวตอนนี้สั่งอาหารกันก่อนนะครับ
ค่ะ มีช้อนค่ะ มีถ้วยค่ะ
ช้อนถ้วยให้เขาก็ไปกินที่หาดได้ใช่ไหมฮะ
มีให้ครบเลยนะคะ ได้ค่ะ
เดี๋ยวที่นี้ปิดกี่โมงครับตรงนี้
ประมาณ4 โมงค่ะ
เปิดก็ตอนเช้าเลยใช่ไหมฮะ
ตอนเช้าค่ะ7 โมงก็เริ่มมากันแล้วค่ะ
สามารถสั่ง ร้านได้นะครับ ตรงนี้เลยนะ บริเวณ ด้านนอกนะครับ ข้างหน้าที่ทุกคนกำลังเห็นนะครับนั่นคือห้องอาบน้ำห้องสุขาซึ่งจะแยกชายหญิงไว้อย่างชัดเจนนะครับสามารถที่จะมาใช้บริการได้อยู่ไม่ไกลจากโรงอาหารครับ สำหรับใครนะครับที่ไม่มีเสื้อผ้ามานะเปลี่ยนนะฮะก็สามารถที่จะมาหาซื้อกันได้เลยนะเพราะว่ามีร้านค้า ร้านขายของนะฮะไม่ว่าจะเป็น เสื้อผ้านะครับหมวก ห่วงยางนะฮะ กางเกงมีหลากหลายเลยนะฮะ